ห่วงและห่วงแต่ยอดดวงใจ
สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตท
เก็บเธอไว้ ในใจของฉันเสมอ
นิสสันอเมร่าสปอร์เทคใหม่
สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน
พี่เกริก
พี่ว่าจะมาชวนจอยไปตีเทนนิสด้วยกันเย็นนี้นะจ๊ะ หลังที่จอยอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะ
พี่เกริกไม่โกรธจอยเหรอคะ ที่จอยปฏิเสธไปวันนั้น
พี่เข้าใจจ้ะว่าจอยยังไม่พร้อม และจอยก็ไม่อยากขัดคำสั่งของอาเดียวด้วย
พี่เกริกรู้เรื่องอเดียวได้ยังไงคะ
เอาเป็นว่าพี่รู้แล้วกันนะ แต่จริงๆ พี่ก็เข้าใจอาเดียวนะ จอยควรตั้งใจเรียนให้จบมหาวิทยาลัยก่อน ก่อนที่จะคิดเรื่องความรัก จริงๆพี่ก็ผิดเองแหละที่พี่ใจร้อนเกินไปน่ะ
แต่ตอนนี้ อาเดียวอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แล้วก็ได้ค่ะ
จอยหมายความว่ายังไง
ก็ ทั่วๆไปนะคะ เวลาเปลี่ยน ความคิดของคนก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา พี่เกริกจะมาชวนจอยไปตีเทนนิสใช่ไหมคะ จอยกำลังอยากตีอยู่พอดีเลย
ดีเลยจ้ะ
แล้วปกติพี่เกริกตีเทนนิสที่ไหนเหรอคะ
พี่ไปตีที่สโมสรจ้ะ
อ๋อกับใครเหรอคะ
กับเพื่อนที่จบอเมริกามาด้วยกันน่ะ
อ๋อ
พี่เกริก พี่เกริกพี่เกริกใจร้ายมากเลยรู้ไหมคะเนี่ยจะมาไม่เห็นจะบอกพริมล่วงหน้าเลยพี่เกริกพริมคิดถึงพี่เกริกจะแย่ไม่เจอต้องนานอ่ะ
เอ่อ
คิดถึงจังเลยค่ะ
คุณพิมพ์ครับคุณพิมพ์งั้นเดี๋ยวถ้าคราวหน้าพี่มาเนี่ยพี่จะบอกคุณพิมพ์ก่อนนะ แต่ครั้งเนี้ยพี่ขอตัวก่อนนะพอดีพี่ต้องไปตีเทนนิสกับจอยเนี่ย
ตีเทนนิสเหรอคะ ดีใจจังเลยค่ะพี่เกริกงั้นพริมไปด้วยคนนะคะนี่พี่เกริกรู้ไหมคะว่าพี่พรโพสไม่ยอมไปตีเทนนิสกับพริมนานแล้วพริมไม่มีเพื่อนเล่นเลยอะค่ะนะนะคะพี่เกริกนะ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 
เอ่อคุณพิมพ์ครับแต่
ไปกันนะคะ
พี่จะไปตีกับ
เออ งั้นก็ไปด้วยกันเลยค่ะคุณพริมเนี่ยเดี๋ยวพี่เกริกกำลังจะไปรับเล็กพอดีสี่คนจะได้เล่นคู่เนาะ
ก็ได้ งั้นพริมไม่เปลี่ยนชุดก่อนนะคะพี่เกริกรอพริมแป๊บเดียวนะคะนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราแวะซื้อเป็ดที่ราชวงศ์เจ้าอร่อยไปฝากหม่อมอาก่อนที่เราจะแวะไปทานข้าวดีไหมคะ
ขอบใจมากจ้ะคุณเพน
พี่รอข้างล่างนะจ๊ะ
ค่ะ อ้าวคุณเกริกสวัสดีค่ะ
อ้าว อาเดียวครับสวัสดีครับ ผมรู้มาจากคุณพ่อว่าอาเดียวจะกลับมาวันนี้แต่ ผมไม่คิดว่าจะเจออาเดียวที่นี่นะครับ ผมยินดีด้วยนะครับคุณพ่อบอกผมว่าอาเดียวจะได้เลื่อนตำแหน่งเร็วๆนี้
ขอบใจมากนะเกริก แต่อาไม่แปลกใจหรอกที่เจอเกริกที่นี่ เพราะว่าอารู้อยู่แล้วว่า เกริกจะต้องมาหาจอยทุกวัน
นี่หนุ่มสาวไปเที่ยวไหนกันต่อจ๊ะ
จะไปตีเทนนิสนะครับ
เอ่อ งั้นเดี๋ยวจอยขอไปเอาไม้เทนนิสก่อนนะคะ
ได้จ้ะ อาเดียวไม่ต้องห่วงนะครับ ผมสัญญาครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับจอย จะไม่มีอะไรเสียหายเด็ดขาด ผมจะแสดงให้เดียวเห็นครับ ว่าผมรัก และมั่นคงกับจอยคนเดียว ผมจะรอนะครับ รอจนกว่าเดียวจะไว้ใจผม ให้ผมดูแลจอยตลอดไป
พี่ไปรอที่รถนะคุณเพน
ค่ะ
ขอบใจจ้ะ เออเป็นไงแม่เพนของที่คุณชายซื้อมาฝากแม่เพนน่ะแม่เพนชอบไหม
ชอบมากค่ะหม่อมอา พี่ชายรู้ใจเพนนะคะว่าเพนชอบน้ำหอมคราวนี้เนี่ยสงสัยว่าจะเหมาน้ำหอมทุกยี่ห้อจากฝรั่งเศสกลับมาฝากเพนแน่ๆเลยค่ะ
<laughs> เออแล้วคนอื่นล่ะ ทุกคนที่ภักดีบดินทร์น่ะเขาชอบของฝากของคุณชายไหม
ก็คงชอบครับ
เอ๊ะแต่ว่าเพนยังไม่เห็นว่าพี่ชายซื้ออะไรมาฝากจอยเลยนะคะ ตกลงว่าพี่ชายซื้ออะไรมาฝากจอยคะ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ้าว ทำทำไมล่ะจ๊ะ คุณชายซื้อของฝากทุกคนแม้กระทั่งในแนบ เอ๊ะแล้วไม่ซื้อฝากหลานเนี่ยอย่างนี้หลานไม่เสียใจแย่เหรอ
คงไม่มั้งครับ
คุณชายจะรู้ได้ยังไง จอยอาจจะเสียใจก็ได้ เออเอางี้นะ แม่ว่าคุณชายไปเลือกของฝากที่คุณชายซื้อฝากแม่น่ะไปฝากแกสักชิ้นแล้วกัน นะ
เดี๋ยวเพนแบ่งน้ำหอมที่พี่ชายซื้อฝากเพนให้จอยสักขวดสองขวดก็ได้ค่ะหม่อมอา พี่ชายซื้อมาฝากเพนตั้งหลายขวดใช้เท่าไหร่ก็คงไม่หมด
ก็แล้วแต่คุณแม่คุณเพนแล้วกันครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าจอยโตแล้ว คงไม่มาสนใจของฝากเล็กๆน้อยๆจากผมหรอกครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้คนรถขับรถไปส่งคุณเพนที่บ้าน พี่ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปส่งเอง ผมเหนื่อยมากครับคุณแม่
แม่เพนกลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ก็พี่ชายนะสิคะ ซื้อของมาฝากทุกคนแม้กระทั่งคนสวน ไม่ซื้อของมาฝากนางจอยคนเดียว
อ้าว ก็ดีแล้วนี่ลูก แล้วทำไมแม่เพนจะต้องไม่พอใจด้วยล่ะ
คุณแม่จะให้เพนยิ้มอยู่ได้ยังไงคะ คุณแม่ก็ทราบว่าปกติพี่ชายไม่ใช่คนจุกจิก แต่นี่ทำเป็นไม่สนใจไม่ซื้อของมาฝากมัน คงเพราะอยากให้มันรู้ว่าพี่ชายไม่พอใจ ยิ่งพี่ชายทำแบบนี้ มันยิ่งชัดเจน ว่านางจอยมันมีความสำคัญกับพี่ชายมากแค่ไหน แล้วที่วันนี้พี่ชายไม่มาส่งเพน ก็ไม่ใช่เพราะว่าเหนื่อย แต่เพราะว่าหงุดหงิดนางจอย เพนชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะคุณแม่ ไม่ว่าเราจะทำยังไงพี่ชายก็ตัดมันไม่ขาดสักที
แม่เพน ใจเย็นๆนะลูก แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณชายตัดมันไม่ขาด เราก็คงต้องทำอะไรให้มันเด็ดขาดกว่านี้แล้วล่ะ
คุณแม่จะทำอะไรล่ะคะ ในเมื่อเราทำมาหมดทุกวิธีแล้วนะคะ
นี่ฉันลำพานะ รีบลงมาพระนครด่วน ฉันมีงานให้แกทำ
ต้องใช้เยอะหรือเปล่า จะได้ช่วยเก็บ
พี่ใจพักมีอะไรเหรอคะ
พี่ถามอะไรคุณจอยอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรเหรอคะ
ที่คุณจอยปฏิเสธคุณเกลิก แล้วก็ไม่เคยสนใจหนุ่มๆที่มาจีบคุณจอยเลยสักคน ก็เพราะว่าคุณจอยรักใครอยู่ใช่ไหมคะ
เปล่านี่คะ
ดอกอัญชันดอกนี้ คุณชายเก็บให้คุณจอยเมื่อตอนบ่ายใช่ไหมคะ
พี่ใจพักรู้ได้ยังไงคะ พี่ใจพักเห็นเหรอคะ
ค่ะ พี่เห็น และที่มันมีความหมายกับคุณจอยมากขนาดนี้ ก็เพราะมันมาจากมือของคุณชายเดียวใช่ไหมคะ คุณจอยรักคุณชายเดียว อย่างที่ ผู้หญิงรักผู้ชายใช่ไหมคะ
จอยก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่ใจพัก ถ้าอาเดียวรู้ อาเดียวต้องโกรธจอยมากแน่ๆ แต่จอยก็ห้ามใจตัวเองไม่ให้รักอาเดียวไม่ได้อะ
จอยจะทำยังไงดีอะพี่จอยคะจอยจะทำยังไงดีอะ พี่เข้าใจคุณจอยนะคะ คุณจอยรู้ใช่ไหมคะ ว่ายังไงเรื่องนี้มันก็เป็นไปไม่ได้
จอยรู้ค่ะ
คุณจอยต้องตัดใจนะคะ ต้องห้ามความรู้สึกตัวเองให้ได้ เพราะถ้าคุณจอยปล่อยใจให้รักคุณชายเดียวมากขึ้น คุณจอยก็จะยิ่งเจ็บปวด พี่ไม่อยากเห็นคุณจอยต้องทรมานแบบนี้อีกแล้วนะคะ
จอยก็ไม่อยากค่ะ แต่มันยาก ยากเหลือเกิน
เพนยังไม่เห็นว่าพี่ชายซื้ออะไรมาฝากจอยเลยนะคะ ตกลงว่าพี่ชายซื้ออะไรมาฝากจอยคะ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ คุณชายซื้อของฝากทุกคนแม้กระทั่งในแนบ เอ๊ะแล้วไม่ซื้อฝากหลานเนี่ยอย่างนี้หลานไม่เสียใจแย่เหรอ
ให้หัวใจฉันมี เพียงเธอ
อาเดียวไม่ต้องห่วงนะครับ ผมสัญญาครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับจอย จะไม่มีอะไรเสียหายเด็ดขาด ผมจะแสดงให้เดียวเห็นครับ ว่าผมรัก และมั่นคงกับจอยคนเดียว ผมจะรอนะครับ รอจนกว่าเดียวจะไว้ใจผม ให้ผมดูแลจอยตลอดไป
หม่อมย่าของจอยคงเข้าใจผิดแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้อาไม่ได้มีความสำคัญสำหรับจอยอีกแล้ว แล้วจอยจะมาเสียใจทำไม
จะนาน เท่าไรไม่มีลบเลือน